ทุกคนครับ ตอนนี้ map ไอ้นี่มันได้อัปเดตแล้วครับทุกคน เฮ้ยมันอัปเดตตอนเวลา สองเอ้ยสามสองสามทุ่มกว่านะทุกคน ดูดิ มันอัปเดตอีเวนต์นะทุกคน เออ โคตรดีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมันอัปเดตกล่อง lucky block มา นี่ lucky block สุ่มแล้วมันจะได้ตัว P มานะคนดู นี่ได้ถังรดน้ำมาด้วยคนดู โอ้ยสุดยอดสุดยอดกลับบ้านก่อนกลับบ้านกลับบ้านกึ่ง ซึ่งผมอ่าตอนแรกอ่ะผมเป็นไอ้นี่เนาะต้นไม้ระดับสิบเอ็ดแล้วใช่ปะและตอนนี้ผม rebirth ไปอีกว่าคนดู อ่าผม rebirth ไปอีกแล้วได้อัญมณีสีม่วงมานะอ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู มันสามารถอัพตรงนี้ได้นะคนดูนี่อัพ stat ได้นะคนดูโคตรโหดเลย นี่ อัพความเร็วในการเดินนี่อัพได้หลายทางเลยเนาะคนดูนี่ โอ้ การเจริญเติบโตต้นไม้สองครั้งโอเค อันนี้ความเร็วในการเดินสามสิบห้า โอเคตอนนี้ก็อัพเสร็จแล้ว โว้ lucky block lucky block อุ้ย lucky block สีรุ้งตรงนู้น lucky block สีรุ้ง เฮ้ยนี่ไงได้รับคะแนนตรงนี้โอ้โหตอนนี้พี่มีคะแนนอยู่หกร้อยกว่านะคนดู ซึ่งเอาไปสุ่มขวานได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้คะแนนนี่นี่ lucky block ตรงนี้ของดีของดี โอ้ได้หกสิบคะแนนเลยนะคนดู
My
โอ้โห คะแนนเนี่ยซึ่งคะแนนตรงเนี้ยหาได้จากอ่า นี่นะคนดูหนึ่งนาทีของเวลาเล่นเท่ากับหนึ่งคะแนนนะแต่ว่าเราสุ่ม lucky block ได้หกร้อยกว่าคะแนนโอ้โห แล้วก็ได้รับถังรดน้ำด้วยนะคนดูถังรดน้ำอ่าเปอร์เซ็นต์เป็นอ่าของต้นไม้นะคนดูนี่ นี่ตอนนี้เป็นต้นไม้ระดับแปดแล้วนะคนดูโอ้ ตอนนี้สองล้านโอ้ยบัวรดน้ำพี่สองล้านกว่าแล้วนะคนดู อุ้ยฝน เฮ้ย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  ฝนบล็อกโชคดีนะอีเวนต์ฝนบล็อกโชคดีจะอยู่ตรงนี้นะคนดูซึ่งอีเวนต์แม่งโคตรเยอะเลยนะคนดู อุ้ยต้นไม้พี่ บอกเลยต้นไม้พี่โหดแล้วนะตอนเนี้ยโอ้โห สุดยอดว่ะ นะทุกคนลดลดลดน้ำลดน้ำลดน้ำ <laughs> ลดน้ำก่อนลดน้ำก่อนนี่โอ้โหเป็นต้นไม้สีทองแล้วนะคนดู นี่ขุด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 ได้กี่ M ได้กี่ M โอ้โหได้สองร้อยล้าน โอ้โห สองร้อยล้านโคตรเยอะ ไม่เราสามารถ rebirth ได้ไหม ไม่เราสามารถ rebirth ได้ไหมคนดูนี่ไง rebirth โอ้โหห้าสิบแปด billion บวก สิบสอง เค อันนี้นะ สิบสอง เค อัญมณี โอ้ เราต้องอันนี้ก่อน โอ้เราต้องอัพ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 ก่อนนะคนดูอัพเยอะๆเลยอัพเยอะๆอัพเยอะๆ โอเค อัพให้หมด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 นี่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 อัพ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  อัพตรงนี้ไหมโห อุ้ย lucky block มันอยู่ตรงนู้นเต็มหมดเลยนะคนดู
Okay.
อุ้ย lucky block สีรุ้งไม่ไม่โอ้โหมันเปิดไปแล้วเรียบร้อยมันได้บัวรดน้ำไม่เป็นไรอุ้ยไม่เป็นไรเราเปิด lucky block ธรรมดาก็ได้นะคนดู เราไม่ต้องไอ้นี่นะ นี่เราไม่ต้องซีเรียสนะคนดูอ้าวแอดมินไปแล้ว goodbye everyone bye bye อ้าวแอดมินไปแล้ว แอดมินไปแล้วนะคนดู เออ อ้าวจบเลย แอดมินไปแล้วโอ้ ซึ่งแบบนี้อ่ะมันอัปเดตตั้งแต่ สองทุ่มนะคนดู อัปเดตตั้งแต่สองทุ่ม แล้วมันมีอีเวนต์เยอะมากนะคนดูตอนอัปเดตแต่ว่าผมไม่ได้อัดคลิปอัดคลิปให้ไม่ทันนะคนดู โอ้ ได้บัวรดน้ำมาสามแสนกว่า โอ้ถือว่าเยอะเลยทีเดียว อืม อันนี้เปิด lucky block นะคนดูเพื่อที่จะเอาคะแนน point จาก เอาไปสุ่มนะคนดู นี่แต่น่าจะไม่ได้คะแนนแล้ววะน่าจะได้บัวรดน้ำแล้ววะคนดู โอ้ได้แต่บัวรดน้ำ โอเค อุ้ยบล็อกโชคดีกำลังตกมาจากฟ้าโอเค lucky block กำลังตกมาจากฟ้า เราต้องหา lucky block สีรุ้งนี่ข้อดีของการเล่นในคอมนะคนดู ซูมได้ซูมหาได้เลย lucky block สีรุ้งอยู่ไหนโอ้เหมือนจะไม่มีโอเคนั้นเราสุ่มสีเหลืองก็ได้นะคนดู นี่ สุ่มไปโอเคเดี๋ยวกลับบ้านก่อนกลับบ้านนี่ กลับบ้านไปรดน้ำต้นไม้ชิวๆเลยนะคนดูนี่ ชิวๆชิวๆนี่โอ้ เหมือนตรงนี้จะ ต้องตัดเหมือนเราจะต้องตัดต้นไม้นะคนดู ต้องตัดต้นไม้เอาเงินก่อนนะคนดู
Okay.
โอ้ตอนนี้ต้นไม้ผมเป็นระดับสิบสองแล้วนะว้าวสุดยอดว่ะมา เฮ้ยมีกวางด้วยอุ้ยสองร้อยใช้สองร้อย candy ซึ่งผมมีสองร้อย candy พอดี ซื้อหนึ่ง มา คลิกเพื่อแกะกล่อง กล่องคริสต์มาส มา อู้ ได้บล็อก Santa gift ว้าวคูณเท่าไหร่เนี่ยอู้คูณ สองจุดห้า เนี่ย โอ้โห ไปคูณ สองจุดห้า โอเคเราขุดดิได้เงินเท่าไหร่ คูณ สองจุดห้า นะคนดู โอ้โหได้เงินห้าร้อยไอ้สี่ร้อยกว่าล้านนะคนดูจากสองร้อยกว่าล้าน
Oh my
โอ้โห ดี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 
god.
โอเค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 พอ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  พอก่อนพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวเราไปสุ่มตรงนี้ดีกว่าเนาะคนดู นี่สุ่ม ขวานนะขวานมาซื้อสามอันเลย ไปโอ้โหได้ขวานอะไรบ้างเนี่ยโอ้โห ได้ขวานเดียวกันเลยโอ้โห ไม่ได้ขวานดีเลยนะคนดูอุ้ยนี่ไง หุยได้ขวานได้ขวานนี้มา แป๊บนึง ได้ขวานขวานขวานอะไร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  โอ้ ศูนย์จุดสามห้าวิ โอ้ โอเคสุ่ม สุ่มสามอัน ว้าวได้ขวานในนี้ โอ้ได้ขวาน หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ผู้คนดูผมได้ขวานจุด หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคนดู หุ้ยเอาโทเทมมั่งโทเทมอันใหม่อันใหม่นะคนดูอยากได้จรวดจังเลย มา โอ้โห โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วได้หมามานะเราเอาโลกก็ได้เอาโลกก็ได้เอาโลกมาเอาโลกมาโอ้โห ได้แต่ Star Wars โอเค โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราวางได้กี่โทเทมนะ เดี๋ยววางโทเทมก่อน โอ้อันนี้คูณ หนึ่งจุดห้า เหรียญนะคนดู อันนี้คูณเท่าไหร่ อ๋อมองไม่เห็นเว้ย คูณเท่าไหร่เนี่ยเอา โอเคช่างมันนะคนดูเดี๋ยวไว้ตรงนี้แล้วกัน โอ้คูณ หนึ่งจุดสามห้า เหรียญ โอเควางไว้เราวางได้ infinity เลยปะ โอ้ โอ้วางได้ห้าอัน วางได้ห้าอันนะคนดูเดี๋ยวเราลบตรงนี้ก่อนลบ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  ลบลบโอเค วางก่อนโอเค มา เราลองมาขุดนะคนดู ขุดตรงนี้ดีกว่านะคนดูเราจะได้กี่อัน ว้า ได้สอง billion ไหม วู้ สอง billion เลย โอ้โหอัปเดตนี้โคตรดี โอ้โห อัปเดตมาได้ห้าร้อยกว่าคะแนน นี่นะคนดูซื้อน้ำตกได้ละ นี่ นี่น้ำตกโคตรเฟี้ยวเลย โอ้ my god โอ้โอ้เดี๋ยวเราลดน้ำต้นไม้ก่อนดีกว่าจะได้ไม่เปลืองกระเป๋านะคนดู นี่ รดน้ำต้นไม้จะเป็นอะไรโอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะหู ไอ้นี่มีอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมีคนเอาให้เฉยเลย มีคนเอาไอ้ต้นไม้นี้ให้เฉยเลย หุย ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาไปทำอะไรได้อ่ะ เอาไปขายได้เหรอ หุยอ๋อ มันคือบัวรดน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมีคนเอาบัวรดน้ำให้เฉยเลย บัวรดโอ้ โห โอ้ ดูดิโอ้โห โอ้โห โอ้โห สี่สิบเก้าระดับสี่สิบเก้าเลยโอ้ โอ้ สอง quadrillion โอ้โห โอ้ สอง quadrillion โอ้ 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 เยอะจังเลยวะ เฮ้ย rebirth ดิ โอ้ rebirth ดิรออะไรอะ นี่คูณคูณเหรียญไปเลยคูณเหรียญไปเยอะๆก่อนช่วยช่วยกันโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับว่าแต่มีอีกไหมครับ <laughs> ว่าแต่มีอีกไหมครับ หิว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 โอ้โห โอ้ มาเดี๋ยวแตะอันนี้ก่อน มีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหมมีอีกไหม นี่นี่เราจะโอ้โหจะเจอคนใจดีเฉยเลยนะคนดู คนใจดีคนใจดีโอ้ โหอันนี้คือ เออได้ได้อุ้ยใจดีจัดเลยนะคนดูเจอคนใจดีนะคนดู <laughs> เจอคนใจดีเฉยโอ้โห เฮ้ยตอนนี้เราได้ขวานหนึ่งเปอร์เซ็นต์มาอุ้ยอุ้ยอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห โอ้โห โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ลดไปเลย ระดับสี่สิบสองโอ้ โอ้โห เป็นควอที่เลี้ยนเลยสัตว์เอ้ย เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยว rebirth กัน โอ้ โอ้ rebirth รอบที่สามโอ้ my god โอ้ my god เราที่โชคดีอะไรขนาดนี้คนดูเราโชคดีอะไรขนาดนี้เราเจอคนให้ต้นไม้ฟรี โอ้ โชคดีจัดเลย โอ้ ไปโอเคโกการับสายลง โอเค ก็ ประมาณนี้นะคนดู ถ้ามีอะไรอัปเดตคืบหน้าเลยผมจะมาเล่นให้ดูนะคนดู มาอัปเดตนี้มีคนใจดีด้วย <laughs> อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับอีอี